สวัสดีครับ
มันบ่เขา ข่อยก็ใส่เบิดผู้เดียวไปสองแสน
พูน จม มื้อนี้คนละห้าหมื่น
มันนอนขาแต่กินกาแฟแล้วว่ามันมาแดกกาแฟต้ม
อันนี้ดินด่วนมาดูงานครับมาดูงาน
แม่นดอกเตี้ย
เอามาทำต่อนี่เลยพี่วุฒิ จะเสร็จแล้วนี่ลุงเรารับต่อเลยวะนี่ รับเลยวะกระบะ
เฮ้ย กูห่อนวิชาพี่ตาย เสียงกูกล้ามากกูเหยียด
เออ
ว่าอัน คนเอาตีนเฮ็ด
ตัวนี้ตีเนี่ย
รถเจ้าข่อยเอามือเฮ็ดอยู่ จ้างกว่านี้
ต้องให้มาแลนอะไรแลนยังเองว่าบ่ต้องแม่นบ่ บ่เฮ็ดคือข่อยแม่นบ่อืม
อันนี้ข่อยบ่พอใจเจ้าของมันเฮ็ดบ่คือ
อืม เบิกค่าแรง
ครับ
แต่ว่าบ่เฮ็ด
อืม
ของพี่เอามาสิบวันเนาะปลาเรารับประกันเลยสิบวัน เล็กกองอยู่คือเก่านั่นน่ะ บ่แล้ว
ลองว่าบ่ได้เรียนดินมึงเนี่ย
บ่เกินเนาะเอาให้เต็มที่เนาะสิบมื้อลุง ก็พี่ดูว่าช่วงรอนี่วันมือเครื่องเนาะลุงเราเนาะ เหยียบ สว่านสี่ตัวน่ะถือคนละตัวเลยน่ะเมื่อวานน่ะ เกิน นี่คันนี้ครับ
จนทั้งวัน แล้ว
ใช้เฝ้ากลางมาเหรอ
แล้วรถใหม่
ยัง
ได้ยินเขาซื้อรถใหม่
ผู้ใดว่าเลยปวดเปียดให้มันปากเป็นเลย
ครับครับ
มีดอก
ได้ครับจัดไป
ของคือ
ครับครับถึงก็เข้าไปหมดแล้ว ยิ่งเขาซื้อรถใหม่
อืม
ยิ่งเขาซื้อรถใหม่
บ่ไอ้ไอ้บ่ยากนะเอาให้มันเลยให้มันบริหารเลยได้เท่าไรมาแบ่งกัน บ่ได้แบ่งกันมาเลยแบ่งกันลุงเหลา อันนี้มัน เป็นตัวตัวเดินซื้อเป็นเด็กเดิน
หลานนอน จะเบิ่งที่ละจะเบิ่งที่นอนหลัง
นี่เจาะบูทเสร็จแล้วครับนี่
มีรถดีว่ะ
เดี๋ยว ฮะ
เห็นเห็นเห็นที่อาตาบาน
ผ่านนะครับ
อันนี้บอกแล้ว เดี๋ยวเป็นบ่พี่ เขาแล้วอันยกก้อนนั่นแล้วลงมาที่รถ
ก็สรุปครับของพี่วุฒิจะเอาบันได ตอนเดียวครับตอนเดียวไม่เอาสองพับ เดี๋ยวมารอติดตามครับน่าจะชายใหญ่นะครับทำเหมือนเดิม อืมเพราะว่า เกิดที่นู่นก็ต้องจบที่นู่นครับจบให้ได้น้องปีใหม่พี่วุฒิ คันนี้ก็ เสร็จนะครับเหลือไล่ไล่เต็ม วันนี้ต้องเอากลับสำนักเดิมครับ เพราะว่าสำนักนี้ไฟเชื่อมไม่มันครับ
มึงจะให้ไว้กูดำ
แล้วเราได้มามาที่เขามา
น้องอัดจระบีอันเดียวนี่ ยากเบิดเศร้าหมักหมด
โอ้รถเขาเช็คตลอดมันคือที่นี่เจ็ดดอก
อืม
เขาพ่อบอกงาน
อัดจระบีซื้อลูกพี่ได้ให้วันนี้ปลาเราจะออกงานนี่ครับ โอ้ มีทุกคนเอาของไปขายเลยวะ
อะไร
จัก แม่ก็เอาไปเต็มหกล้อมันนี่ กำลังเอาไป
ขอท้ายมัน
ตอนนี้ยัง
แล้ว
ของปูดำบ่เขาบอกไหม
อันบอกไม่ของมึงข่อย
นี่นะ
ใส่กุญแจ
งามแต่ว่า
เห็นกุญแจปะ
นี่เอาไปเย็บ
ล็อกกี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับรอรอกระบะ
ไม่ไม่ดีครับ
อืม รอกระบะเรียบร้อย เดี๋ยวคันนี้ก็ต้อง กลับสำนักเดิมครับ ไปเชื่อมที่บ้านครับ อยู่นี่ไฟไม่นิ่งครับ เชื่อมไม่มันครับ ไฟไม่แรงครับ อูของพี่วุฒิจัดเต็มครับปูพื้นเลสด้วยครับ
เขากำลังมาเชื่อมช่วงล้ออยู่
พื้นเลสก็ราวๆ
ขาย
เอ่อแผ่นละ เก้าพัน กว่าบาทมั้งครับ
ดำๆนะ
หกเก้าห้าสิบสี่
พี่ทำอะไร
แม่นบ่
ทำดำดินหรือทำ
ประมาณ เก้าพัน กว่า เก้าพันห้าร้อย ถ้าปูพื้นเลสนะครับ
ครับ
ต่อแผ่นนะครับ จัดเต็มแน่นอนครับ <laughs> ตัวนี้
ผมพูดไม่ได้
แค่ราวข้างเลสนี่ผมก็จะไม่มีปัญญาแล้วครับ
ขายแล้วแต่ว่าเขาก็ทำขายเหมือนกันเลย
มันมีคนบอกให้ไปแต่งห้องเครื่องแต่งอะไรสวยผมว่าเราเอาตามฐานะเราดีกว่าครับ
พวกเอ็ม อาร์ ยังไงครับ
ก็เน้นใช้งานครับเน้นใช้งานไปก่อน
ร้อยสามสิบ
เรา งบไม่เยอะ
ครับผม
สิบสอง สี่ถึงสิบสอง
ก็กับบานรถได้
ครับ ฮะ มีไลน์ไหมเหรอ ไลน์
เปิดไปแล้วนะมันบ่
ไลน์ผมเบอร์นี้แหละที่ทักมาถึงที่
ไหลเสือ
ทักมาไหมอ่ะ
มันบ่มีแดด
ครับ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 โอเคครับเดี๋ยวส่งให้ดู เบอร์อะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงผมจดก่อน แป๊บนึงเด้อ ศูนย์อะไรครับ ศูนย์แปดศูนย์
นี่เขามาให้แปดสิบห้าบ่กล้าขาย ไอ้บ้าบ่กล้าขาย
เอ้ยใครเขาสิขายรถยังใหม่อยู่เนาะ
ขายแล้วเอาเงินแปดสิบห้าไปซื้อเด้อสิได้รุ่นไหน
อืม
ก็จะได้ คอมมันเร็วครับ คันนี้แหละครับที่เอ่อมาจากสังกัดเดียวกันกับเจ้าขุนทองครับ
ครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูที่จอก็ได้
ก็ซื้อมา คนละคัน
ได้แต่ผมว่าที่ก็ได้
กับเจ้าขุนทองครับ ของพี่วุฒิก็เอามาจาก
ตาม
เอ่อที่เดียวกันนั่นแหละครับ เจ้าขุนทอง ราคาน่าจะเท่าๆกันนะครับ ตอนซื้อมาเนี่ยคันนี้
เออ มีแต่อย่างนี้
อันนี้เจ้าล็อกกี้ เจ้าล็อกกี้ เจ้าล็อกกี้
มันหัวบ่
เงียนตาเป็นงัว
หัวเลยนี่
มาเอาขายจะเบี้ยวไปเก็บบุกอันแคบไหม
เอาให้ผู้ดำขึ้นนะนี่
แสงคอเบิร์ดเอาไปขึ้นเขา
เอามาทั้งดอกนะเนียน ยันพลาดเนาะ
ไปส่งไอ้กะหลอกมากินเขาวกันแล้วก็มาเลย
อืม
ครับ
เฮ้ยเก็บถังเก็บ
เออสิเจ็บอยู่
เดี๋ยวยายไปส่งเพื่อนก่อน
ล้างมือแล้วยัง
เดี๋ยวแล้ว
แล้วแล้วสิเจ็บ
เดือดไปแล้ว
อืม
เดี๋ยวไม่น่าจะเกินวันนี้พรุ่งนี้ครับ มีรถมาขายอีกแล้วครับ เดี๋ยวมีทีเด็ดครับ อันนี้ขออนุญาตเก็บของครับ เดินทางครับวันนี้ ออกจากอู่ป๋าเหลาแล้ววันนี้ เจอกันครับ สบายดี มีเรื่องฝ่ายครับ <laughs> เห็นไหมครับ จอดแล้วมันนั่งเหมือนเดิมครับ นี่ ตอนนี้มันนั่ง นั่งแท่นนะครับ ยังหาลมไม่รั่วนะครับ ลมไม่รั่ว แต่หาสาเหตุไม่เจอครับ แนะนำมาหน่อยครับ